FCD เป็นสยามคูโบต้าแท้นะคะ ดูจากอกด้านข้างมีเขียนตัวหนังสือตัวนูนเขียน FCD พร้อมด้วยตัวหนังสือสยามคูโบต้านะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย รวมทั้งล้อเหล็ก หากลูกค้าไม่เอาล้อเหล็ก ร้านทอนเป็นเงินทอนอ่าเป็นเงินส่วนลดได้นะคะ ตัวนี้นะสำหรับสยามคูโบต้า FCD แล้วมีตัวเดียวแล้วด้วยค่ะ ร้านเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสยาม FCD นะคะ ตัวนี้อ่าตัวนี้ลูกนะคะ ตัวนี้สยาม FCD อ่าเดี๋ยวติ๊กให้ดูสยาม FCD ดูยังไงเงา <laughs> เงาติ๊กบัง นี่นะคะ ตัวหนังสือเป็น FCD ด้านข้างนะ ด้านข้างเขียนตาช้างเดี๋ยวเงาติ๊กบังมองเห็นไหมอ่าโค้ดด้านข้างเขียน เอ็น ซี นะคะ ตัวนี้เป็นตาช้าง FCD ดูด้านอกนะคะ สังเกตด้านอก โครงเดิมๆไม่เคยเปิดนะคะ สติกเกอร์เดิม ร้านมีการเก็บสีแขน เก็บกันสนิมให้แล้วนะคะ ส่วนที่ตัวเป็นสีเดิมนะคะ ดูซองผ่านด้านหลัง สภาพดีนะคะ ประกับล้อทั้งสองข้างยังใช้งานได้ตามปกตินะ ไม่มีปัญหานะคะ อ่า ตัวชุดเบรกเราเปลี่ยนสายเบรกหรือ ตัวนี้
เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้ว
อ่า แผ่นคลัตช์อ่า เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้แล้วนะคะ สภาพดีนะคะ สวยนะ อ่า ติ๊กได้ลงคลิปไปบ้างแล้วก็คือลงเป็นคลิปวิดีโอให้ให้ชมแล้วนะคะ คือโครงสภาพเดิมแล้วก็สดมากเลยนะ ตัวนี้ สติกเกอร์ที่คางยังสวยอยู่เลยนะถือให้นะ โอเค ดูนะคะ เดิมๆไม่เคยเปิดเลยนะ สยาม FCD สภาพเดิมๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะสำหรับสยามเอฟ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ
ซี ดี
FCD แท้ สวย สติกเกอร์เต็ม
สติกเกอร์เต็มทั้งแขนทั้งตัว แล้วก็ตัวคางนะคะ